CGNTV.
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Living Life ที่เคารพรักทุกท่านครับเช้าวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมจะนำมาแบ่งปันมาจากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่22ครับข้อที่34จนถึงข้อที่46นะครับ
มัทธิว บทที่ 22 ข้อ 34 ถึง 46
เมื่อพวกฟาริสีได้ยินว่าพระองค์ทรงทำให้พวกซาดูสีนิ่งอั้นอยู่จึงประชุมกัน มีผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนหนึ่งในพวกเขา มาทดสอบพระองค์ว่าท่านอาจารย์ในธรรมบัญญัตินั้นพระบัญญัติข้อไหนสำคัญที่สุด พระเยซูทรงตอบเขาว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านและด้วยสุดความคิดของท่าน นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อสำคัญอันดับแรก ข้อที่สองก็เหมือนกัน คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับพระบัญญัติสองข้อนี้ เมื่อพวกฟาริสียังประชุมอยู่ที่นั่น พระเยซูทรงถามว่า ท่านทั้งหลายคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องพระคริสต์ พระองค์ทรงเป็นเชื้อสายของใคร พวกเขาตอบว่าเป็นเชื้อสายของดาวิด พระองค์ตรัสถามว่า ถ้าอย่างนั้นทำไมดาวิดจึงทรงเรียกพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยเดชพระวิญญาณและทรงกล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่าจงนั่งที่ขวามือของเราจนกว่าเราจะปราบศัตรูของท่านให้อยู่ใต้เท้าของท่าน ฉะนั้นถ้าดาวิดทรงเรียกท่านว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจะเป็นเชื้อสายของดาวิดได้อย่างไร ไม่มีใครสามารถตอบพระองค์สักคำหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นมา ไม่มีใครกล้าซักถามพระองค์อีก
พี่น้องครับถ้าดูตามบริบทบทที่ 21 22 มานะครับตั้งแต่ 6 วันที่ผ่านมาที่ผมได้มีโอกาสแบ่งปันกับพี่น้องทุกท่านเราจะเห็นครับว่าพระเยซูอยู่ในช่วงที่ถูกท้าทายสิทธิอำนาจมากเลยครับบริบทของพระคัมภีร์2บทนี้มัทธิว 21 22เนี่ยนะครับเริ่มต้นด้วยพระเยซูชำระพระวิหารแล้วพระเยซูก็ถูกถามว่าท่านทำสิ่งเหล่านี้ด้วยสิทธิอำนาจอันใดใครให้พระเยซูมีสิทธิอำนาจอย่างนี้เหล่านี้พี่น้องครับคำตอบที่พวกเรารู้กันอยู่ก็คือพระบิดาพระเจ้า หลังจากนั้นนะครับพระเยซูก็ถูกท้าทายสิทธิอำนาจถูกหลอกลวงหลอกล่อถูกตั้งคำถามแต่ว่าพระเยซูไม่เคยที่จะพลาดสักครั้งเดียว เพราะพระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า สิ่งที่สำคัญก็คือว่า แม้ว่าพระเยซูจะเหนื่อยแต่ว่าทุกๆเช้าพระเยซูก็เข้าเฝ้าพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้า และนี่ครับคือเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตของเรา ผมอยากจะถามพี่น้องว่าทุกวันนี้พี่น้องเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยกับการทำหน้าที่การงานเหนื่อยกับความรับผิดชอบเหนื่อยกับการรับใช้พระเจ้าหลายๆอย่างพี่น้องครับหาเวลาเข้าเงียบเข้าเฝ้าพระเจ้าเถอะครับ แล้วเราจะได้รับกำลังเหมือนกับที่พระเยซูทำเป็นตัวอย่างให้กับเรา เช้าวันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมอยากจะสรุปให้ฟังบทที่21 22นะครับทั้งหมดเราเห็นว่าเมื่อพระเยซูถูกท้าทายสิทธิอำนาจ พระเยซูไม่ได้ตอบเขาตรงๆนะครับพระเยซูยกคำอุปมา3อุปมา3เรื่องด้วยกัน อุปมาแรกนะครับก็คือเรื่องของสวนองุ่นและคนเช่า พี่น้องลองถอยกลับไปฟังดูนะครับอุปมาที่2ก็คือบุตร2คนมีคนนึงไปนะครับคนนึงไม่ไปพี่น้องคงจำได้นะครับ อุปมาที่3ก็คืองานเลี้ยงอภิเษกมเหสี หลังจากนั้นเนี่ยพระเยซูก็ถูกท้าทายสิทธิอำนาจด้วยคำถามที่ว่าควรจะเสียภาษีให้กับจักรพรรดิซีซ่าดีหรือไม่ดีถูกท้าทายคำถามจากสำนักสะดูสี ว่าการฟื้นคืนชีวิตหรือการเป็นขึ้นความตายนั้นมีหรือไม่มี แล้วมาถึงตรงนี้ครับ วันนี้ครับ พวกฟาริสี เห็นว่าพวกสะดูสีนั้นไปไม่ถูกแล้วครับเพราะพระเยซูตอบคำถามชัดเจน เขาก็เลยตั้งบาเรียนคนหนึ่ง นะครับคำว่าบาเรียนนี่นะครับมีความหมายว่าเป็นธรรมาจารย์ครับหรือว่าเป็นทนายความนั่นเองในสมัยนี้ บาเรียนคนนี้มาถึงปุ๊บเนี่ยถามพระเยซูว่าอาจารย์เจ้าข้าเห็นไหมครับ มาอีกแล้วนะครับมาอีรอบเดิมเลยครับมาแนวเดิมเลยก็คือยกย่องยกย่องยกย่องแต่ไม่ได้ยกย่องจากใจ เขาก็ถามว่าอะไรในบัญญัติสำคัญที่สุดพระเยซูตอบอยู่ครับมหาบัญญัติ นี่คือพระคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่มาก พระเยซูกำลังตอบมหาบัญญัติครับกำลังบอกมหาบัญญัติจากบัญญัติ10ประการของโมเสสลดลงเหลือ2ข้อ10ข้อเหลือ2ข้อนะครับสามารถสรุปได้โดย2ข้อนี้ข้อแรกก็คือจงรักพระเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้านี่เป็นบัญญัติข้อแรกและข้อที่2ก็เหมือนกันคือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเหมือนตรงไหนครับเหมือนคำว่ารักนี่แหละครับ ข้อแรกคือรักพระเจ้าสุดจิตใจข้อที่2ครับรักเหมือนกันก็คือรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ที่นี่มี3รักนะครับรัก3ประเภทคือ1รักพระเจ้า2รักตัวเอง3รักเพื่อนบ้านพี่น้องครับ3รักนี่แหละครับ มัน cover มันคุมทุกสิ่งอย่างในบัญญัติของพระเจ้า ในข้อที่41จนถึงข้อที่45เราจะเห็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์นี่คือสิทธิอำนาจสูงสุดครับที่พระเจ้าพระเยซูจะกล่าวอ้างถึงว่าพระองค์เป็นใคร ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับน่าสนใจมากในข้อ 44บอกว่าพระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า นี่คือคำตัดของพระเยซูที่ยกข้อความจากกษัตริย์ดาวิดครับ กษัตริย์ดาวิดได้เขียนในเชิงคำพยากรณ์ว่าจะมีวันหนึ่งนะพระมาสีหาจะมาแล้วพระเจ้าตรัสกับพระมาสีหาผู้ซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของกษัตริย์ดาวิดครับ พี่น้องครับนี่คือข้อความที่เป็นคำพยากรณ์ คำถามก็คือว่าพระเยซูถามว่าถ้าดาวิดเรียกพระมาสีหาองค์นี้ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระมาสีหาองค์นี้จะเป็นเชื้อสายของดาวิดอย่างไร อย่างไรได้เป็นไปได้ยังไงครับ พระมาสีหาซึ่งเป็นพระเจ้าเนี่ยเป็นลูกหลานพงพันธุ์ของดาวิดมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ โดยเหตุผลแล้วเป็นไปไม่ได้ แต่โดยความจริงแล้ว พระเยซูนั้นมาจากพงพันธุ์ของดาวิดครับ แต่พระเยซูนั้นใหญ่กว่าดาวิด ดาวิดจึงเลือกพระเยซูว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า my Lord ฉะนั้นดาวิดในคำพยากรณ์นี้ The Lord หมายถึงพระบิดาครับ My Lord หมายถึงพระเยซูคริสต์นั่นคือสิ่งที่พระเยซูกำลังท้าทายสิทธิอำนาจของพวกฟาริสีซาดูสีธรรมาจารย์และแม้กระทั่งบาเรียนที่มาถามพระองค์ คำถามวันนี้ให้กับพี่น้องครับ ก็คือเราต้องยอมรับพระเยซูอย่างที่พระองค์ทรงเป็นครับ มีสองอย่างครับเวลาคนที่นำรับเชื่อ ขอต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต เราต้องบอกครับว่าขอให้พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์และองค์พระผู้เป็นเจ้า Jesus Christ our Savior and our Lord เราต้องนำคนรับเชื่อให้ครบถ้วนว่าพระเยซูเป็นอะไรกับเรา ให้จริงๆให้แน่ๆครับและขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆในชีวิตของเรา เราติดตามพระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราพระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระผู้ช่วยเราและพระเยซูคริสต์เราต้องเคารพยกย่องนมัสการพระองค์สรรเสริญพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นก็คือพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ พระวจนะของพระองค์สอนให้ข้าพงหลายรู้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยรอดของข้าพงทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงให้พระเยซูที่จะมาบังเกิดในโลกนี้และพระองค์ได้ทรงชี้ให้ข้าพงหลายได้เห็นถึงความรักสถานเดียว ที่จะจรรโลงโลกนี้ความรักที่จะช่วยให้ข้าพงหลายนั้นได้ความรอดความรักที่จะทำให้ข้าพงหลายนั้นดำเนินชีวิตต่อไป ขอขอบพระคุณพระองค์ขอให้พระมหาบัญญัติสองข้อที่สำคัญที่สุดก็คือรักพระเจ้าให้มากที่สุดสุดจิตสุดใจสุดความคิดและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองได้บังเกิดกับชีวิตของข้าพงหลายพัฒนาสู่ความไพบูลย์ ในองค์พระเยซูคริสต์ต่อไป กราบทูลอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ พี่น้องครับถ้าพี่น้องคิดว่ารายการนี้น่าสนใจนะครับและรายการของ CGNTV ผมเชื่อแน่ว่าน่าสนใจทุกๆรายการครับถ้าพี่น้องต้องการติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามหากท่านปรารถนาที่จะสื่อสารกับเรานะครับส่งคำติชมของท่านหรือส่งความประทับใจของท่านนะครับใน YouTube Facebook ของ CGNTV Thailand ได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ